เพื่อนก็แพงไง
<laughs> นี่นะทุกคนตอนนี้แม่นอันเอื้อยได้สร้างเครื่องมาแต่เวียงเนาะเอามาขายเป็นห่อส้มก็คือตอนนั้นเราได้สั่งมากินแล้วมันแซ่บเนาะแล้วก็ลองว่าเอามาเฮ็ดเป็นสินค้าเบิ่งซีลองไปส่งเนาะนี่ห่อนึงเท่าเดือนนี้นะ
ขายห่อหนึ่ง23,000
ห่อหนึ่ง23,000เนาะมีอยู่
มีห้าห่อ
ถุงนึงเนาะมีอยู่5ห่อ
มีห้าห่อ
แซ่บเนาะทุกคนมี 5 ห่อ
แซ่บเด้อ
แซ่บสั่งมากินเทื่อนึงลามันแซ่บแล้วเราก็เลยว่าสั่งมาลองขายเบิ่งถ้าได้ขายเอามาลองทาง
เชื่อครับยัง บ่ได้ ลองเลย
เอามาลองครั้งแรก
เนาะ เดี๋ยวจังหน่อยสิไปเลาะขายกับเอื้อย
ว่าสิแซ่บ เดี๋ยวจะไปส่งเพิ่นแด่
ไปส่งได้ปะ
เอามาลองไหม
ไปส่ง
มีคนสั่งได้เนาะ
มีคนสั่งได้แล้ว แล้วก็จะไปขายได้เรือจากเขาสั่งแล้วไปขาย
ทงเท่าเดินนี่
ถุงหนึ่ง23,000คันว่าเอาห้าถุงแล้วเป็นถุงหนึ่ง20,000 ขายส่งเนาะ
อีซื้อซวยทงหนึ่ง เออ
เอาเฮ้ย
คันเอาย่อยสี่ถุงลงมาแล้วถุงหนึ่ง23,000
เอาแหกม่านเด้อนี่เด้อ
เจ้า
แหกม่านทงหนึ่งเนาะแม่น้องปาน
ขอบใจครับ น้องสาวแหกหมานให้
เอามาเฮ็ดเป็นสินค้าขาย
23,000 หารายได้เพิ่ม
ขอบใจออเดอร์เด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อน้องสาวที่ช่วยแหกหมาน
แล้วก็มากินน้ำกันอีกแล้ว นี่เนาะ เอาลองไข่ซีเบิ่งแม่ลองไข่เบิ่งดู
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยไอ้ซิมมึงก็ได้แม่นี่ซิมนะ
เอา ซีเบิ่งไอ้แซง
ซิมมึงโลด
ลองไข่เบิ่ง
แซ่บบ่ คันแซ่บแล้วจะลืมได้
โอ้
นี่กับพ่อน้องป่านเนาะนี่
ลองมาดู ลืมชื่อว่ะ
<laughs>
แค่จุดอะไรวะเนี่ย
อันนั้น บ่อันบ่ตั้งออเดอร์ไปขายอยู่หอพักได้บ่ <laughs> มื้อหน้า
ชิมก่อนว่ามัน
สีมแซ่บก็เอาไปขายก็ได้ขายก็
ได้ผลป่ะ
คันได้ยินอันพ่อก่อนว่าแม่ปิดเอาไปขายได้ขายดีอะไรก็ได้ ซื้อก็เอาไป
อย่าประแดกเมียหัวหน้า
ขายเด้อ สำหรับคนอยู่หอพัก
อันนี้ก็คือตองเนี่ย ตอง
ออเดอร์
ตอง
เอเป็น
บ่แต่มันก็ใหญ่อยู่ก็
เด้ซื้อมาละเด้
บางทีเขาก็สิเฮ็ดน้อยลงที่บ่เพราะว่ามันได้ขายดี
นี่ยางเลยเด้อยางเด้อ
ซิมจะลืมอย่าลืมว่าอันนั้นได้ อย่าลืมว่าแซ่บได้
ตองอีกชั้นหนึ่ง
นี่ก็ไปต่ออีกต่ออีก
แซ่บอีก
<laughs>
นี่หมดละ
หมดละ
โอ้เดี๋ยวกันเด้อ
มันเป็นนั่งเท่ๆเลยก็
อันนี้ ใบมะยมเลยเด้อใบมะยม
เอาใบมักยมใส่เด้เนาะแล้วก็มีมักเผ็ดเด้เนาะอันนี้สั่งตรงจากเวียงจันทน์
อันนี้มักเพชรนี่
รับใช้กันลองมึงดู
นี่ ได้หลายอยู่เด้อเนาะนี่หลายก็อยู่ลองสารเนาะนี่ ประมาณนี้เลยเนาะ
โอ้โห สุดยอดเลย
มกกินสำหรับคนบ่กินดิบกับมกกินคนกินดิบก็กินเลยเนาะนี่
ลองดู อืม
แซ่บบ่
แซ่บ
ถุงหนึ่งจะมีอยู่5ห่อเนาะ สำหรับคนซื้อไปขายต่อกะอันห่อหนึ่ง5,000
กินได้ลองดู
เสียงมึงดูแซ่บบ่
มกกระแซบ
พอสิได้ลูกค้าหลายอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บอ่ะ
แซ่บ
ไปจักหน่อยเฮาสิเอาไปเลาะขายเนาะนี่
เสียทีแต่ว่าอันต้องได้กินสองห่อจึงอิ่ม
<laughs> นี่ ถ้าอันสร้างมาเท่าเดิมนี่นะจักห่อจักทง
อันสั่ง14ห่อแต่ว่า สรถฝากมา10ห่อมื้อหน้าฝากมาตามหลัง
เออเข้าเจ้าก็มีออเดอร์หลายเนาะคนอยู่เวียงจันทน์เฮ็ดเนาะนี่ ไปเดี๋ยวจักหน่อยเฮาจึงสิออกไปขายไปส่งเนาะ
จนมาเฮ็ดนำบ่ทันเนาะคนได้ไปดี สองเด้อ
นี่เนาะทุกคนตอนนี้เรากำลังสิออกไปเนาะออกไปเลาะมีคนสร้างได้เนาะแล้วก็
มีคนสั่ง
เฮาก็สิไปเลาะถามได้เนาะไป
ได้ปะ
เออ โอ้ เฮาสิไปขายอยู่ในบ้านเนาะ โอ้ แดดฮ้อนเนาะแต่ท้องฟ้างาม นี่เนาะตอนนี้เราก็มาฮอดบ้านละ มีคนมาซื้อ เพิ่นเอาธงหนึ่งเนาะ ธงหนึ่งมีอยู่5ห่อ
นอนเนาะนอนหลับ
เอาไปแม่
เออไอ้ดูก็ได้ มันส้มดีเด้อเพราะว่าเขาหาพอแล้ว อื่นเลยเนาะ
เออมื้ออื่นพอดี
มื้อคือบ่ สีเบิ่งก่อนก็ได้ห่อนึง
มกกินนะแซ่บแซ่บก็
อันต้นไปกินเลยดิ
ปิ้งกินนะ
ไอ้เจ้าฮันรวยได้3 เดือนปลาย
เออแม่เอาเบิ่ง เดี๋ยวว่าถูกเบิ่งก่อน
คันปิ้งอันที่ได้กินอยู่
ไป
เอาขอบใจเด้อ กินเอาทุกคน
<laughs>
เหาะทงนึงค่ะได้23,000กีบ
23,000 กีบเป็นเงินไทยเท่าเด้อ
เงินไทยวะ
อืม
ซื้อส้มหมูบ่
ราวๆ80 บาท
เงิน
ประมาณ80 บาทว่ะ
มานั่นแหละ
70นี่วะ
70 80
7-80 บาทนี่แหละประมาณนั้นแหละ
เออ
100หันคือ33
ประมาณ 80เนาะ
อืม
ประมาณนั้น
80
ไป ได้แล้วเนาะธงหนึ่งไปอีก ตอนนี้เรามาแวะอีกเนาะเลาะขายไปเลย
เอาช่วยว่ะเอาไปกิน
ใช่จริงไหม
ถุงนึงเอาสามถุง หาห่อ บ้าน
กินมาแล้วจ้ะมันสมเหรอ
บ้านส้มค่ะแต่กินได้แล้วแต่ว่า
มื้ออื่นพอดี
มื้ออื่นเราจะกินแซ่บ
ยังอยู่ เอาลงนึงหวะเอาอยู่หวะ
จะคือละมันค่ะ พันส้มดีกว่า พันส้ม
ใหญ่อยู่ก็
ไงไข่มันก็ได้
ใหญ่กว่าอยู่ล้องชาน
พ่อเอง เด้อ
นี่ตอนนี้มาเว้เงินแม่จันเนาะทุกคนไป
เออ
เห็นอยู่เห็นลงเฟซ
มื้อหน้าเที่ยวเจ้ากับปลาแดกเด้อ
นี่แม่จันก็ซื้อซวย
จะสั้น
ขอบใจหลายๆเด้อ
<laughs> ถุงหนึง
นับเบิ้งทอดบ่แม่มันมักไข่มักทอดอยู่ ส้มหมู
นั่นแหละนั่นแหละขอบใจหลายๆ
ไปไปเลาะค่าอีกกันเด้อ
ขอบใจ
เราขายอยู่ในบ้าน
<laughs> เออ ไป
ห้าห่อ
เป็นห่อนึงเท่าใดว่าส้มตองตี้นี่นะ
บ่
อืมใหญ่
ต้องบ่ได้หลายก็ เอาอันคือเขาเฮ็ดขายซะละหลายแท้
ก็บ่นั่นปานเด้อ อัน ขายเป็นห่อบ่ขายเป็นห่อห่อเท่าใด
บ่ได้ขายเป็นห่อ5,000เนาะเป็นห่อ แต่บ้าน
เอาประตูบ่คืออยากกินว่าส้มหมู
นี่เป็นอะไร
ฮะ
ฮะ
ไอ้โลอะไร
บ่ขายเป็นถุง
บ่ขายเป็นโลน่ะเนี่ยขายเป็นถุงนี่
โลอะไร
ถุงหนึง23,000
เอา 3ถุง
ห้า
แค่กระเพาะอะไร
แซ่บก็
แค่เครื่องยอ
ลองเอามากินก็แล้ว
เฮ้ย
ลองเอามากินแล้วน่ะจึงเอามาขาย
เฮาเอามากินแล้วเขาจะค่อยเอามาขายเพราะว่ามันแซ่บ
เครื่องดองนะเพิ่นเมื่อวานซื้อก็ไปห้องหมอเจ็บกระเพาะน่ะ
โอ้อันนี้บ่ทัน
บ่ส้ม
บ่หันส้มซ้ำ
อันกินน้อยเอาเอ้ยอย่าฟ้ากินไล่ติ๊กไล่ไล่
เอามาเมื่อกี้นี่เขาก็กินละ
อืม
มันห้าห่อของชาวปลายพัน
แม่นละ
มันที่เป็นห่อเท่าไหร่สุ
ห่อ5,000คันขายเป็นห่อ
ขายเป็นห่อละห่อ5,000
เอาแล้วไม่อยากหอยหันอยากอยู่แต่ว่าพอเท่านั้นบ่
ซีมันก็เลย
ซีเบิ่งก่อนก็ได้
ได้กินเราก็บ่ซื้อ
มันทางบ่หันส้ม
พอเท่านั้นบ่ได้กินแล้วก็เราบ่อยากซื้อมากินอ้างเศร้า
<laughs>
แล้วก็ว่าไม่อยากให้ ที่เป็นน้องเขาหลายสั่นตายแต่มันมีสั่นอีก
มีทอหันแหละ
อยู่หันละก็เมียแม่นเลยหั่นน่ะ
เข้าหันเอ็ดเป็นหอนน้อยจากบ้านเด้อตองขาดตองจังว่า
เอาอยู่อีกมีสั่นหนึ่งอีกบ่เนี่ยเนาะ
บ่ หมดขายแป๊บเดียวนี่แหละ
เออ จึ๊ก
เป็นแต่ซื้ออยู่ส่งแซ่บอยู่
ซิมละตุ
สิแม่
พอดีกินแล้ว
บ่หันส้ม
เป็นแล้ว
เป็นแล้ววะ
อืม
เข้าหันเอ็ดท้อกับแป๊บนึงก็เด้
ตู้ซิมมั้ง
ตะวันออก
หวานใช่ไหม
อันเขาเฮ็ดขายแท้มันพัด เยอะแต่ตอน
อืม
เป็นกินแล้วนะ
เป็น
<coughs> ผู้บ่มักส้มกันนะเนาะ
อ่านตัว
<coughs> เฮากิน
ทำคนมักส้มแล้วมือแรง
มื้อแลงหรือว่ามื้ออื่น
มก
มื้ออื่นหันพอดี มื้ออื่นหันคันมกและส้มแล้วก็
ทีนี้เขาเอาชิ้นอันเจ้ามาเขามาขายอยู่นี่กี่ดิสามแยกอันหมอแบงอันเฮือนอีตาซีพรอันเตียหันดิ
เจ็ด ใจเด้อตูเด้อ
โลนึง45เมื่อวานอีมันก็ซื้อ
ไป
มันซื้อ8 ขีด 20,000
ได้ขายจักห่อละ
ได้ขายโอ้หลาย
สี่ป่ะ
ขายกินขายเต็มอยู่
เออ
ยังแต่ธงเดียวนี่ก็
เออเรือนั้นเพิ่นจองแล้ววะ
อันนี้ได้ไปส่งเขาจองละ
เออ ไป ตอนนี้เราก็กลับมาฮอดเฮือนแล้วเนาะอยู่อันเราเอาไปขายให้อีก2-3คนแม่นบ่ได้ถ่ายเนาะ เพราะว่าอยู่บ่อนอันอาหารเพิ่นเปิดเพลงก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายเนาะแล้วเราก็ กลับมาฮอดเฮือนเหลือแต่เท่านี้แม่น
อันนี้อาเมียนไปส่งเขาเนาะ
ทงเดียว ไปส
เขาสั่งแล้ว
่ งให้อยู่ตลาด คนอยู่ตลาดสั่งเนาะ ขายดิบขายดี
ขายดิบขายดี
<laughs> ได้ค่ะเด้อค่ะนะ
เด้อได้เท่าใดเนาะ
ทงหนึ่ง23,000เนาะมีจักทง
เอาหับไปขายเมื่อกี้นี่7ถุง
อืม
7 ถุง8ถุงได้ขาย9ถุงแล้ว
หมด อืม
เออ
ถือว่าหมดเนาะ
นี่ หมดแล้วเนาะ
หมดเลยเหรอบ่มื้อนี้
หมดแล้วหมดเลยมึง
สั่งมาอีก
นี่
ใจเอฟซีเล็กน้อยเลยเนาะ
<laughs> สั่งมาลายก่อนเก่าหน่อยนึงบัดนี้นะ
บัดนี้ใส่สั่งจาก300,000เนาะ
เออเราสั่งมานี่200,000กีบ
แม่นแหละ นี่ได้แสนหนึ่งแสน
อืม140,000
140,000บอแล้วมันยังพอได้เอามาหมดได้4ถุงมันยังอยู่เวียง
เออจักทงนี่นะเอามามื้อนี้
10ถุงหมดแล้วเนาะ
อืม
2 5 6 7 8 9 10
ได้230,000แสนแล้วบ่
50 แสน สงสัยเป็นเงินตัวเองได้นี่ ว่า
อืมเนี่ยเขาเอาละ
<laughs> ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนมื้อนี้เราก็ได้ไปขายส้มหมูมาเนาะ กะ นี่
นี่ได้เงิน
บ่ได้กำไรหลายเนาะทุกคนแบบ
ได้น้อยนึงเนาะ
พอเอามา ซื้อนมซื้อขนมให้ลูก
ขนมให้ลูก
อันห่อหนึ่ง2,800กันซื้อแสนหนึ่ง
โอเคเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ค่ะจะขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคน ตัวนี้แม่นบ่ได้ถ่ายเด้อเอาไปนี่เด้อมีแต่
ดีเด้ๆเนาะ
เออ
ยังไม่ได้ออกมาเมื่อ
มีแต่ไปฮับน้องปานแล้วก็จึงสิเอาเลยไปส่งให้เพิ่นเนาะเพราะว่าอยู่ตลาดได้กลายไปทางตลาดเด้เนาะโอเคคลิปนี้น้องลี่จะขอตัวลาไปก่อนเด้อดีใจวะ
แม่น ดีใจ ดีใจเป็นแม่ค้า
ช่วงนี้เป็นแม่ค้าเนาะ
<laughs> ได้เงิน
ต่อไปก็สิได้สร้างมาอีกเนาะสร้างมาเทื่อละน้อยเอามาลองทาง
คลิปหน้านะเฮาสิเฮ็ดอันแจ่วปลาแดกไปล่อขายเด้เนาะคลิปหน้า
อืม
<laughs> ซื้อกระปุกไปล่อขาย
เดือมาก ผู้เดือมากประแดกก็สั่งได้เนาะ
<laughs>
โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
คันขาย เจียวปลาแดกต้องขายนอกกลับพร้อมเนาะ
ต้มน้อยพร้อม
<laughs> โอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคน
จังน้อยเด้ออันสิได้